อืมอืม คือจริงอยู่นะที่ฉันทำไม่เป็นน่ะ แต่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้อีกนานไหมเนี่ย เดี๋ยวเรา ไป ไปเลยไหม
ฮะ
เข้าห้องเนอะ
อ๋อ อืมอืมอืม
ไปนะ
เออ
กระดึบไป ค่อยๆกระดึบ เออ โอ้ ขั้นแรกเราต้องเริ่มด้วยการ warm up ก่อน
ถูกต้องสำคัญสุดคือต้องวอร์ม
อ่ะถูกต้อง
เอาละเต้นให้สุดเหวี่ยงไปเลยเย้
ฉันจะเริ่มเครื่องติดแล้วนะ
ฉันก็เครื่องติดแล้วเหมือนกันวู้วู้วู้ วู้วู้ แรงขึ้นอีก
คู่นี้ทำอะไรกันน่ะ
แรงอีก
มันดูแปลกก็จริงแต่คำพูดในสองแง่สองง่ามสุดๆ
อ้อ อ๋ออืมอืมเออเออฮือ